อ้าวนี่มาโรงเรียนสายหรอ ระวังโดนตีไตล่ะ
Nagar ma sai tong dun ti.
Amina.
Har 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 har. Nagar jahan ma du tam mai.
ไม่ครับครูผมดูไม่ได้หรอ
โอ้ไม่ดูดีกว่า
Onla tuk kan ma rain gon.
โยนระเบิดใส่ครูดีกว่า ทำไมมันติดมือ
อาฮ่า อาฮ่า
Ne pai lang kawi tam mai. Ok ma lay.
โทษครับครูพอดีตกใจ
Mai tong ma tok jai law.
นี่ปกติ
Kud jut kung bon lon tup.
นี่ปกติ
ให้คัดโจทย์แล้วตอบหรอ ไม่สนุกเลยฆ่าครูดีกว่า
โอ้ตอกมจะหมด โอ้ตกใจหมดเลย
Relax, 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 relax. Da kru jama kar hai. Tar gar gar tong tai gon.
ฉันต้องตายก่อนหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าครูแพ้แล้ว
Wait, you need me. Martai Promgon Law.
มาตายพร้อมกันหรอ
Chai.
ลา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 วา เอ๊ะเสียงอะไรตกใจหมดเลยไปดูดีกว่า อ้าวตายหมดแล้วรอไปแจ้งตำรวจดีกว่า อืมตายปลอมนี่นาหิวได้แฮะไม่มีใครตายแท้หรอก โอ้เยอะมากเลยรีบๆแจ้งเลยดีกว่า
Help me.
ช่วยด้วยคุณหมอคุณตำรวจ
ช่วยอยู่ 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 โอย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 
รายการนี้ฉันหายตายแล้วหรอ เดี๋ยวช่วยคนต่อให้
Nakar ah.
ฉันจะฆ่าครูให้ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าครูต้องตายเพราะอาวุธตัวเองนี่แหละ
อาครูตายแล้ว
เดี๋ยวตำรวจจะจัดการให้เอง
ไม่พูดแล้วดีกว่าเบื่อแล้ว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 ไปแล้วดีกว่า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 ไปแล้ว อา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 
ฉันคงต้องใช้ระเบิดจริงๆแฮะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณ
ไปจากการคู่กัน
ทำไมฉันตัวแบบนี้จับมือกัน ไม่ต้องแล้วได้เวลาใช้ปืนนี้แล้ว
เย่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 เดี๋ยวฉันจะมาช่วยอำพรางให้แล้วกันนะ
สร้างโดยทอริคิ9และเรื่องนี้แย่มาก